สำหรับมื้อนี้ลองมาเบิ่งนะครับ หลังจากฝนตกลงไปหลายมื้อ มาเบิ่งเห็ดอยู่ในป่าภูบ้านของผมนี่แหละ มาเจอแล้วนะครับ สำหรับเห็ด นี่ท่านผู้ชมนี่ สวยงามมากนะครับ สวยงาม โอ้ย จั่งแม่นดอกงาม พี่น้องเอ้ย งามมากๆ นะครับ งามมากๆ เลย สุดยอด โอ้ย นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ย งามหลาย งามหลาย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานเด้อนี่เด้อ หรือเห็ดผึ้งขมเนาะนี่เนาะ โอ้ย งามหลาย งามหลาย ท่านผู้ชม งามมากนะครับ งามมากนะครับ มีแต่ดอกงามงาม มีแต่ดอกงามงาม เดี๋ยวขาเขาสิขาด วางไว้ก่อน โอ้ ดอกนี่จนเน่าจนเละ งามเลย งามเลย โอ้ย คักหลาย คักหลาย เห็ดขมนะครับเนี่ย บ่แม่นเห็ดผึ้งหวานดอก เห็ดขม เห็ดผึ้งขม แต่เฮาก็เอาไปกินได้เด้อเนี่ยท่านผู้ชมเด้อ โอ้ย คักหลาย ได้กลุ่มนี่ เฮาก็เอาไปต้มก่อน เอาไปต้มใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วเฮาก็รินน้ำทิ้งนะครับ แล้วเฮาก็เอามาประกอบเป็นอาหารได้ เฮาสิเอาไปแกงเลยก็ได้นะครับ หรือเฮาสิเอามายำ เอามาลาบ เอามาก้อยได้นะครับ สำหรับเห็ดผึ้งขมเนี่ย อันนี้บ่ได้อยู่ในป่ายูคานะครับ อยู่ในป่าเห็ดเลย ลองมาสำรวจเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใด มาพ้ออีหลีท่านผู้ชม จั่งแม่นโชค จั่งแม่นโชคนะครับเนาะ และเห็ดอันนี้ก็ได้มาพร้อมเพีย อันนี้เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งยูคาเนี่ย เห็ด เอ้ย บ่แม่นเห็ดละโงกยูคา บ่ผิด บ่ผิด อันนี้เห็ดละโงกยูคานะครับ ได้มาหน่อยหนึ่งก็เลย ว่ามันเห็นเห็ดละโงกยูคาออก ผมก็เลยเข้าป่ามาเบิ่ง มาเบิ่งกะเจออีหลีท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ ผมสิถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ